ช่วง Guest Perspective
เอาละครับ ช่วงต่อไปนะครับ Guest Perspective นะครับ หลายคนที่ติดตาม Morning Brief มาก็จะเห็นนะ ว่าจะมีช่วง Know the Market เนี่ยที่ทาง เจ พี Morgan ร่วมกับ K-Asset มาเล่า Investment Outlook ดีๆ ให้กับเรา ก็ถ้าพูดถึง เจ พี Morgan กับ K-Asset ถ้าจะให้ Outlook ดีเข้มข้น ก็ต้องเป็นแขกรับเชิญจากทาง K-Asset นี่แหละ วันนี้เราเชิญใครมาครับ
จริง วันนี้นะคะเรามีคุณมิว รุ่งโรจน์เศรษฐากร ซึ่งเป็น K-Asset Investment Expert ของพวกเรานะคะ จะมาให้ความรู้และก็รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับ
อืม
global market
โอเคขอเชิญคุณมิวครับ
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
ช่วงนี้เป็นไงบ้าง เศรษฐกิจภาวะการลงทุนมันเหมือนจะผันผวนนะ เหมือนเปิดปีมาปีนี้มันทุกหลาย
ผัน
ๆ อย่างไม่เป็นใจ
อืม
คุณมิวเป็นยังไงบ้าง
อ๋อผมก็ผันผวนตามไปด้วยครับก็ตามตลาดไปเลย
เออ
แต่ว่าเราก็ต้อง stay invest in long term นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าภาวะตลาดตอนนี้ก็อย่างที่เราเห็นกันตั้งแต่ทรัมป์เข้ามาเนี่ย โอ้โห แกว่งไปแกว่งมาตลอดนะครับ เดี๋ยวกลับไปกลับมาเอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ
อืมอืม
คล้ายๆคนเป็นวัยทองนะครับ
อันนะ ช่วงที่แล้วของรายการเนี่ยเราพาไปฉายดูภาพ Technical Analysis แล้วก็พบว่ามันมีอยู่ตลาดหนึ่งที่แย่เหลือเกิน
อืม อืม
นั่นคือประเทศไทยเราเอง
โอ้ย
แล้วก็เหมือนกับมันก็เป็น consensus ใน mutual agreement นะของคนลงทุนว่ามันควรจะออกไปข้างนอก
อืม ใช่
ออกไปลงทุนในต่างประเทศ
อืม
ซึ่งล่าสุดก็ K-Asset เพิ่งออกกองทุนกองทุนหนึ่งมาชื่อ K-GSELECT อยากให้มิวเล่าถึงกองนี้หน่อย ว่ามันแบบว่าลงทุนแบบประเภทไหนจะเป็น
ค่ะ
core equity แล้วเหมาะกับนักลงทุนยังไงครับ
ได้เลยครับ
อืม
ตัวของ K-GSELECT นะครับออกมาเพื่อตอบโจทย์นักลงทุนในอุตสาหกรรมไทยเราเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ global equity ที่มีอยู่ในบ้านเราเนี่ยมันออกไปทาง growth หรือไม่ก็ value ทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวของ K-GSELECT เนี่ยเราออกมาเพื่อตอบโจทย์ความเป็น core equity ที่แท้จริง core equity คืออะไร คือการที่เราลงทุนในพอร์ต แล้วก็ลงทุนต่อไปได้ยาวนานนะครับ ตัวของ K-GSELECT เนี่ยจะลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของ develop market เป็นหลักนะครับ แต่ว่าก็สามารถลงใน emerging market ได้ในส่วนไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวของผู้จัดการกองทุนทีมตัวของ เจ พี Morgan Asset Management เองนะครับ ซึ่งเป็นกองทุนหลักของ K-GSELECT เราเนี่ยเขาเน้นคัดเลือกหุ้นแบบ bottom up เพียวๆเลยนะครับไม่ได้เน้นไม่มี
อืมอืมอืม
macro view มาเกี่ยวข้องนะครับเขา bottom up หุ้นรายตัวไปเลยนะครับ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นจุดเด่นหลักของเรานะครับ
ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าแล้วสถานการณ์ทั่วโลกเป็นอย่างเงี้ยแล้วที่คุณมิวบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราจะเน้น develop market เป็นหลักใช่ไหมคะ emerging market แบบนิดเดียวแล้ว
อืม
develop market เนี่ยที่ที่อยู่ในพอร์ตที่เราคัดมาเนี่ยค่ะตอนนี้สินทรัพย์ที่อยู่ในพอร์ตยังหนักไปอยู่ที่อเมริกาหรือเปล่าคะ
ตัวของ Global Select นะครับ อย่างที่เรารู้กันตัวของ
อืม
Develop Market เนี่ยมันหนักอเมริกาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกามันก็ยังคงเป็นประเทศหลักๆที่ยังอยู่ในพอร์ตของเรา ทีนี้หลายๆคนก็คงจะสงสัยว่า เอ้ย ตอนนี้โห เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ ลงกันระนาวเลยแล้ว
อืม
มันจะรอดไหม
อืมอืม
เราต้องถาม ชัดๆกับตัวเองเราก่อนว่าอเมริกาเนี่ยจะพังหรือเปล่า ไม่ถูกไหมครับ
อืม อือฮึ
อืม
มันแค่เป็นการลงแค่ระยะสั้น
ไม่นี่คือไม่แน่ ถ้าทำยังอยู่ยาวๆ
ก็เอออันนั้นผมก็เริ่มสงสัยในตัวเองแล้วเหมือนกันถ้าเกิดทำยังอยู่ยาว
อ่าแต่ข้อดีแต่ข้อดีของเขามีไงคือเขาอยู่นี่เทอมสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่
ๆอ๋อใช่ครับ
ถูกไหมเดี๋ยวยังไงก็ไป
หมายถึงไปไหน
จริง
ฮะ
หมายถึงไปไหน
ลงจากตำแหน่ง
อ๋อ
ๆอ๋อโอเค
อีกสี่ปีข้างหน้า
อันนั้นเรียกว่า soft landing ใช่ไหมครับ
คุณอะไรคุณจะแช่งอะไรเขา
ไม่
อ่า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 ยังไงต่ออ่าอเมริกา
clarify
ครับ
อยู่ยาวๆแน่ๆประเทศนะหมายถึงประเทศอือฮึ
อยู่ยาวๆแน่ๆ
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับในกราฟนะครับ ถ้าเกิดดูจากซ้ายมือเราจะเห็นได้ว่าอเมริกานะครับเป็นเศรษฐกิจหลักๆของประเทศเนี่ยเทียบกับ develop market อื่นๆ อย่างเช่นยุโรปญี่ปุ่นนะครับเส้นสีเขียวยังคงมีอัตราการเติบโตในปีนี้ แล้วก็ปีต่อๆไปเนี่ยที่มากกว่านะครับเมื่อเทียบกับ develop market อื่นๆนะครับทีนี้มันก็เลยส่งผลไปด้านขวามือนะครับก็คือตัวของผลประกอบการนะครับของหุ้นในตลาดหุ้นอเมริกานะครับก็จะเห็นได้ว่าปี
อือฮึ
สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเติบโตโดดเด่นนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ แล้วก็เทียบกับ สองพันยี่สิบสี่ ด้วยซ้ำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาเนี่ยก็ยังคงเป็นภูมิภาคหลักๆ ที่เราคิดว่ายังคงมีคุณภาพมีการเติบโตที่ดีอยู่นะครับ
โอเคครับผมนักลงทุนที่ดูรายการนะรวมถึงบนแพลตฟอร์ม
อืม
FINNOMENA ด้วยนะจริงๆทุกคนนะเริ่มมีความรู้มากขึ้น
อืม
เวลาเขาดูไส้ในพอร์ตนะเขาเจาะกันไปลึกมากเลยถามกันเป็นรายตัวเพราะนั้นยังไงก็ต้องถามคือ
จริง
performance port อาจจะดีจริงแล้วคุณลงทุนหุ้นอะไรที่มาของผลตอบแทนเนี่ยมันมายังไงแล้วเมื่อกี้มิวบอกผมบอกว่าลงทั้งสไตล์ growth กับสไตล์ value ยกตัวอย่างให้ได้ไหมว่า growth กับ value เนี่ยมันมีเป็นยังไงบ้าง
ได้เลยครับ ตัวของ growth นะครับ ถ้าเกิดเราดูนะครับ ตัวของ top สิบ holding อันนี้คัดมาให้สดๆเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัวของกองทุนหลักเราเป็น etf นะครับ อันนี้เราเอามาให้ดูล่าสุด สิบ ตัวนะครับ จะเห็นได้ว่า สี่ ตัวแรกนะครับเป็น growth นะครับ
อืม
อีก หก ตัวเป็น value หรือว่า defensive นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่ามันไม่ได้จำเจ
อืม
ไม่ได้อยู่แค่ growth อย่างเดียว หรือว่าไม่ได้อยู่แค่
อืม
value อย่างเดียวนะครับ สี่ ตัวแรกเราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ Microsoft Amazon Meta Platform แล้วก็ Nvidia นะครับ ช่วงที่ผ่านมาทั้ง
ครับ
สี่ ตัวเนี่ยมีผลประกอบการที่รายงานในไตรมาส สี่ ที่ผ่านมาเนี่ยออกมา สอง digit กันหมดเลยนะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
เอ ไอ ที่เป็นกระแสหลักตอนนี้เนี่ยมันก็ยังคงมาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะทราบรู้รู้จักหุ้น สี่ ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถัดมานะครับเราจะเห็นได้ว่า
ครับ
แอล วี เอ็ม เอช ทุกคนรู้จักอยู่แล้วหลุยส์วิตตองนะครับ
อือฮึ
คุณมุกมิกอาจจะมี
Top spender ค่ะ
อ่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
เฮ้ยคุณซื้ออะไรเขาอะ น้ำที่คุณแบบว่าไปกินฟรีไม่นับนะ
เนาะ ซื้อหุ้นซื้อหุ้น
อ๋อ โอเคโอเค
ครับผม แล้วก็จะมีตัวของ Altis Worldwide นะครับ Altis Worldwide เนี่ยทำลิฟต์กับบันไดเลื่อน จริงๆเนี่ยที่ลิฟต์ของออฟฟิศของ เค เอส เรานะครับ ก็ใช้ของ Altis เช่นเดียวกัน
อ๋อที่บ้านผมก็ใช้ลิฟต์ของยี่ห้อเนี้ยครับ
อ๋อดีเลยครับ
โอ้โห
<laughs> ตอนนั้นฝันอยู่
อ๋อ
<laughs>
อ๋อเหรอฮะ
ปั่นยันถึงยี่ห้อลิฟต์สุดยอด
ตัวต่อไปเป็น
คืออะไรฮะ
Münchener นะครับ อันนี้เป็นอ่านแบบเยอรมันแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาอังกฤษก็คือ Munich Reinsurance นะครับ ก็คือเป็นบริษัทรับประกันภัยต่อนะครับของมิว
อืม
อืม
นิกของเยอรมันนะครับ แล้วก็ถัดมา
อือ
McDonald's ทุกคนรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ The Sutton นะครับ เป็นโรงไฟฟ้านะครับที่ขายพลังงานให้กับมลรัฐทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของอเมริกานะครับ
น่าสนใจนะเพราะว่าดูจาก
อืม
คือมันมีหุ้นที่เป็น Big Tech อยู่ข้างใน
อืม
แต่กลายเป็นว่า Top สิบเนี่ยมันไอหน้าตาหุ้นข้างล่างเนี้ยคือถ้าไปเปิดดูกองปกติจะไม่เห็นอยู่ในพอร์ตเลย
จริง
แสดงว่าค่อนข้างมีแบบความ High Conviction ไหมเป็นยังไงเป็นยังไง
ถ้าเกิดเป็นตัว top สิบเนี่ยจะค่อนข้าง high conviction ครับ แต่ว่าถ้าเกิดถัดๆมาเขาก็จะมีใส่เข้าไปบ้าง
อือฮึ
อาจจะไม่ได้ high แต่ว่าก็มีการ diversify อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัว เช่นเดียวกันแต่ว่า
อืม
อืม
ทั้ง เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ตัวเนี่ยก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง purely bottom up นะครับ เป็น pure bottom up เลยจากทั้งหมด สองพันห้าร้อย ตัวที่ทาง เจ พี Morgan เขา cover นะครับ
อืมทีนี้ขอสอบถามหน่อยในเมื่อสินทรัพย์ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยอยู่ในอเมริกา มันมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนคะที่จะเกิด recession เกิดขึ้นในอเมริกาแล้วถ้าว่าถ้าสมมติมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยแล้วเราไม่ได้จะ move สินทรัพย์ของเราออกจากประเทศนี้เนี่ยเราจะมีกลยุทธ์ในการรับมือกับสิ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้นยังไงได้บ้าง
น่ากลัวเหมือนกันนะ
ครับก็ถ้าเกิดเราดูจากสไลด์นะครับชาร์ตด้านซ้ายมือกับด้านขวามือ
ครับ
ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็น หก เดือนก่อนที่จะเกิด recession ในอเมริกาใน
อืม
อืมอืม
ช่วงแตกต่างๆนะครับก็จะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราดูด้านซ้าย หก เดือนก่อนที่เกิด recession นะครับส่วนใหญ่หุ้น
อืมอืม
ลงไปหมดเลยนะครับถ้าดูง่ายๆดูค่า
อืม
average ก็ได้ซึ่งเป็นบาร์สีเขียวๆในแท่งนะครับก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่เป็นผลตอบแทนที่เป็นติดลบรายปีนะครับแต่
ครับ ครับ
อืม
ถ้าเกิดเราดูฝั่งตราสารหนี้นะครับที่อยู่ด้านขวาในกราฟซ้ายนะครับก็จะเห็นได้ว่า average ส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นบวกนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าไม่ว่าตัวของ
อือฮึ
recession จะมาหรือไม่มานะครับตัวของกอง Global Select เนี่ยเขาก็มีการ diversify ในหุ้นพวกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่เป็นบวกได้นะครับ
เหมือนคุณมิวกำลังจะบอกว่า recession ไม่ recession น่ะสุดท้ายโอกาสมันอยู่ข้างหลัง คือถ้า recession อยู่ก่อนหุ้นลง
อืม
เดี๋ยวพอ recession ผ่านไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นถ้าไม่ recession ก็แปลว่าก็ต้องซื้ออยู่ดีแล้วก็ตัวกองนี้มันตอบโจทย์ในแง่กระจายการลงทุนไว้อยู่แล้วอย่าไปจับ
ถูกต้อง ใช่
อืม
จังหวะอย่าไป timing อะไร
ทีนี้เรามาเทศกาลใหม่ดีกว่า
อ่าฮะ
เทศกาลชั้นโตเคยได้ยินไหม
ชุนโต อะไรของคุณอ่ะ
ไม่มันเป็นเทศกาลชั้นโตเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ มันเป็นการแบบว่าเพิ่มค่าจ้างอย่างนี้ใครที่อยู่ในสิ่งนี้ก็เติบโต
ยังไงครับ อ่า แต่เทศกาลนี้มันไม่ได้อยู่ที่ยุโรปกับอเมริกา
ไม่ อยู่ที่ไหนคะพี่แบงค์
เอ่อญี่ปุ่นป่ะ ญี่ปุ่นใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
<laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ใช่ใช่
เอออย่าโยนมาอย่างนี้ดิใจคอไม่ดีเลยเออแสดง
แหม
ด้วยความที่กองเป็น global equity ก็ต้องลงทุนหลากหลาย
ค่ะ อืม
ญี่ปุ่นก็เป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ใน เอ็ม เอส ซี ไอ World ในสัดส่วนที่ใหญ่มาก
ใช่ครับ
ค่ะ
มีลงทุนในญี่ปุ่นไหมล่าสุด Warren Buffett เพิ่ม
แน่นอน
proportion นะของ Berkshire เข้าไปซื้อญี่ปุ่นด้วยเหมือนกัน เขาเห็นอะไรอ่ะ อืม
อืมอันจริงๆ ตรงเนี้ยถ้าเกิดเราไปดู gdp นะครับของญี่ปุ่นเองเนี่ยมันก็เริ่มกระเตื้องขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับ
อือฮึ
อืม
จากเรื่องของเงินเฟ้อต่างๆ การใช้จ่ายของประชาชนนะครับทีนี้เราเข้ามาสู่เรื่องของชั้นโต
ค่ะ ชุนโตค่ะ
อ๋อโอเคชุนโตนะครับ
แหม แฮม
คือเล่นแล้วก็เล่นกันสนุกเลย
แล้วก็เล่นกันต่อเลยทีนี้
ถ้าเกิดเราไปดูนะครับ จริงๆผมขอเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับชุน
ครับ
ค่ะ
โตนะครับ ชุนแปลว่าฤดูใบไม้
อ่า
ผลิ นะครับฤดูใบไม้ผลิโตแปลว่า
โตแปลว่าใหญ่โต
โตอ่าใช่ครับในภาษาไทยครับพี่แบงค์อันนั้น
<laughs> ครับ
ผิดประเทศไปหน่อยค่ะคุณพี่
แล้วโตในภาษาญี่ปุ่นคืออะไรฮะ
โตแปลว่าสู้รบครับ
โอ
แปลว่า
้
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรเขาถูกต้องเขาต่อสู้
เฮ้ย
การ
กัน
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับขึ้นค่าจ้างอะฮะ
อ้าว
นั่นน่ะสิ
เขาต่อสู้กันครับระหว่างสหภาพแรงงานกับบริษัทเอกชน
อ่า
อ๋อ แสดงว่าสหภาพแรงงานที่ญี่ปุ่นนี่คือ
ยิ่งใหญ่มากแน่เลยเออ
มีพา มี power มากนะ เขารวมกันทั้งประเทศเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับเขา
เฮ้ย น่ากลัวสหภาพแบบสหภาพไทยเราก็น่าจะมีเหมือนกันนะ
นั่นน่ะสิ
เออ แล้วเขาทำกันยังไงเขาทำยังไงขอขอ process หน่อยอยากรู้เขาทำยังไง
หวังว่าจะให้มี อ่า ก็คือเขาก็จะมีการเรียกร้องไปนะครับว่าปีนี้เนี่ยคุณควรจะขึ้นค่าจ้างที่เป็น
อือฮึ
base salary เนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม
อือฮึ
แล้วเขาก็จะมีแปลว่ามันมีสองฝั่งถูกไหมครับฝ่ายเรียกร้องก็คือฝั่งสหภาพแรงงานนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกฝั่งก็คือฝั่งที่ตอบรับนะครับก็คือฝั่งบริษัทเอกชนนะครับ
อือฮึ อืมอืม
มันก็จะมีสองฝั่งซึ่งการเรียกร้องกับการตอบรับเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
อืม
ในแต่ละปีถ้าเกิดพี่แบงก์กับคุณมุกมิกไปดูตั้งแต่อดีตเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเรียกร้องเนี่ยมันต้องเยอะกว่าอยู่แล้ว
จริง
ขึ้นคุณต้องขึ้นเงินเดือนให้ฉันเยอะๆใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งบริษัทเอกชนก็จะบอกว่าไม่ฉันไม่อยากขึ้นเท่าขนาดนั้นเพราะว่าต้นทุนมัน
อืม
ก็ผู้บริหารก็จะออกมายืนหน้าออฟฟิศแล้วก็ขอโทษนะครับเราขึ้นไม่ได้ครับกำไรเรายังไม่ค่อยมีครับจะเป็นอย่างนั้นป่ะเป็นอย่างนั้นป่ะ
เยอะขึ้น น่าจะเป็นอย่างนั้นครับพี่แบงค์
แต่แบบนั้นคือสุภาพมากเลยนะอ่ะถ้าเป็นบริบริษัทไทยจะทำยังไงคะ
อ่าอยากไม่อยู่อยากอยู่ก็อยู่ไม่อยากอยู่ก็ออกไปอย่างนั้นป่ะไม่ทำไมผมต้องทำเสียงนี้วะ
ส่วนพนักงานก็จะบอกว่าไม่ฉันไม่ออกออกไปฉันจะเอาอะไรกิน
จริงจริง
สรุปไม่ต้องตกลงอะไรเพิ่มเลยอยู่เหมือนเดิม
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้มาพูดแสดงว่ามันต้องเปลี่ยนไปจากในอดีต
อ่า
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไงมันเปลี่ยนยังไง
อืม
ถูกต้องครับถ้าเกิดเราดูจากกราฟนะครับอยากให้ดูแท่งสีน้ำน้ำตาลก่อนนะครับเป็น
จริง
wage growth wage growth คืออะไร
อือฮึ
wage growth ก็คือผมก็ไปเอาจากชุนโตมาเนี่ยแหละว่า
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาได้รับการตอบรับกี่เปอร์เซ็นต์นะครับให้ขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเงินเดือนขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเห็นได้ว่าโอ้มันอยู่ประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอ่อหนึ่งเปอร์เซ็นต์กว่าๆมาโดยตลอดใช่ไหมครับ
อือฮึ ฮะ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยนะครับราคา
อ่า เขาอยู่ในภาวะเงินฝืดด้วยซ้ำไป
ถูกต้องนะครับ
อืม
แต่ถ้าดูตัวแท่งสีเขียวคือ ซี พี ไอ เนี่ยอย่างช่วงปีปีไหนนะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้าเลย
หนึ่งเก้าเก้าเก้าจนถึงปีสองพันเก้าเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นช่วงที่เงินเฟ้อติดลบ
อืม
ใช่
แล้วอย่างนี้ก็ข้ออ้างไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นเงินเดือนเลยช่วงเวลานั้นอ่ะ
ใช่ครับมันก็เป็นข้ออ้างชั้นดีเลยที่
อืมอืม
จริง
ตัวฝั่งของบริษัทเอกชนเขาไม่อยากขึ้นให้นะมันก็เลยกลายเป็นว่าเงินเดือนของคนญี่ปุ่นไม่ขึ้นเลยช่วงที่ผ่านมานะครับ
อือฮึ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูปีก่อนหน้าเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าแท่งสีน้ำตาลนะครับเขาเรียกร้องไปแล้วประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบหลายสิบปีเลยใช่ไหม
ครับ อืม
จริง
ครับแล้วก็ล่าสุดเองก็ยังขอเพิ่มด้วยนะครับ
อือฮึ
ล่าสุดเนี่ยขอถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขอเพิ่มขึ้นจากปีก่อน หกเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เราต้องมาจับตาดูกันว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเรียกร้องไป
อือฮึ
หก จะได้เท่าไหร่นะครับซึ่งถ้าเราดูช่วงที่ผ่านๆมานะครับ
อืม
แกปของการเรียกร้องกับการตอบรับเนี่ยเริ่มแคบลง แปลว่าอะไร เรียกร้องเยอะ
อืม
ฉันก็ยอมจ่ายก็ได้นะ เพราะว่าเงินเฟ้อ
อืม
อ่าอ่า
มันกระเตื้องขึ้นมาจริงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติเราตีต่างนะครับ
อ่าฮะ
เราลอง forecast ดูนะครับ ว่าถ้าเกิดเรียกร้องไป หก เนี่ย เราได้ประมาณสัก ห้า กลางๆนะครับ เราก็จะได้ real wage ซึ่งเป็นจุดนะครับ จุดกลมๆในกราฟนะครับก็จะเห็นได้ว่า
อือฮึ
ค่ะ
เฮ้ย real wage มันเพิ่มขึ้นมาจริงๆนะ ต่อให้หักเงินเฟ้อออกไปแล้วเนี่ย
อืมอืม
เงินเดือนที่หักเงินเฟ้อเราก็ยังได้ในอัตราที่สูงขึ้นนะครับยิ่งดูตั้งแต่ปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมานะครับ ก็จะเห็นได้ว่า
อือฮึ
เฮ้ย แปลว่าเงินญี่ปุ่นเนี่ย คนญี่ปุ่นเนี่ยเขามีโอกาสที่จะใช้จ่ายได้มากขึ้นแหละ
ถ้ามองจากกราฟนี้นะผมเดานะผมเดาใจมิวก็คือว่าแสดงว่า consumption อาจจะมาเพราะว่าเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นเขาน่าจะเอามาจับจ่ายใช้สอยเป็นอย่างนั้นไหม
อืม
ใช่ครับ ถ้าเกิดเราดูระยะยาวเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็น่าสนใจเหมือนกันว่าเขาอาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
อืม
แต่ว่าพี่แบงค์ตัวของเศรษฐกิจคนญี่ปุ่นเองนะครับเขาก็เริ่มเข้าสู่สูงวัยกันค่อนข้างเยอะ ไม่ใช่เริ่มมานานแล้วด้วยใช่
อือฮึ อือฮึ
อืม
ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคก็อาจจะสู้ประเทศอื่นๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะลงทุนในหุ้นญี่ปุ่นมันต้องเป็นแบบ selective จริงๆ
นี่ญี่ปุ่นไปแล้วอ่ะอีก
ไปไหนต่อดี
ประเทศพี่สีไหมพี่สี
พี่สีอะไร
พี่สีทนได้
ไม่ใช่สีจิ้นผิง
<laughs> สีจิ้นผิงอ่าจีนจีนปีนี้เหมือนจะแบบว่าเนอะ
<laughs> แพง ค่ะ
วิ่งแบบกระฉูดพุ่งเป็นบั้งไฟพญานาคพญามังกรไม่ใช่บั้งไฟพญานาค่
จริง ใช
คือจีนกลับตัวแล้วหรือยัง
ค่ะ
จีนจะมาจริงไหมหลังจากนี้จะมีความสัมพันธ์ต่อพอร์ตยังไงแล้ว G-Select เนี่ยเลือกหุ้นจีนตัวไหนเข้ามาในพอร์ตบ้าง
ได้ครับ
ค่ะ
ก็กราฟกราฟเดียวเลยครับ
ครับ
สามารถบอก ได้ทุกอย่างนะครับ
อืมอืม
ก็คือ consumption เอ่อ consumer confidence นะครับของจีนนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทางการจีนเนี่ยเขาจะมีนโยบายอัดฉีด สี่แสนล้านหยวนใช่ไหมครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ
อืม
หรือว่าจะมีเรื่องของ เอ ไอ เรื่องของ sentiment ในหุ้นเทคที่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่า consumer confidence ตอนนี้หรือความเชื่อมั่นของผู้บริโภคเนี่ยมันยังค่อนข้างต่ำอยู่ แล้วทีเนี้ยมันยังต้องใช้เวลาที่ค่อนข้างเยอะกว่าจะ
อืม
อืมอืม
ฟื้นฟูความเชื่อมั่นตรงนี้ให้กลับมาใช้จ่ายได้นะครับ แต่ มันก็ยังมีคำว่าแต่อยู่ในนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราลองมองเป็น สอง มิตินะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนกับฝั่ง
อือฮึ
เอ ไอ ฝั่ง Tech นะครับ มันจะนำไปก่อนแล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ต่อทั้งเศรษฐกิจแล้วก็ต่อตัว sentiment ของหุ้นจีนโดยรวมด้วยนะครับนะครับ
พูดแบบนี้ก็แสดงว่าหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของ G Select คงไม่เอาพวก Old Economy หรืออยู่ใน A share น่าจะเป็นหุ้นฝั่ง tech มากกว่า
ถูกต้องครับ
นั่นน่ะสิ
อ่าเอาตัวไหนเข้ามาเอาตัวไหนเข้ามาในพอร์ต
ใช่ครับ อ่าจริงๆตัวของพวก เอ ไอ ของจีนเนี่ยอาจจะไม่ได้โดยตรงนะ แต่ว่าเขา
ครับ
ค่ะ
มีตัว ที เอส เอ็ม ซี อยู่ในนั้นนะครับ
อ่า
แล้วก็มีเอส เค Hynix ซึ่งเป็นของเกาหลีใต้นะครับ
อ่
อือฮึ
ของจีนเองเนี่ยเขาอาจณตอนนี้เนี่ยมุมมองของทางผู้จัดการกองทุนเนี่ยอาจจะยังมองรอสัญญาณที่ดีขึ้นนะครับ
า
ว่า
อ๋อ
อืม
เออมันน่าจะมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่านี้นะครับ ดีขึ้นกว่านี้
สัญญาณนี่คือแบบเกี่ยวข้องกับการบริหารประเทศหรืออะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
สัญญาณทางเศรษฐกิจนะครับ
อ่าโอเค
ซึ่งตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วแหละ Retail Sale
ค่ะ
ต้องกราฟตัวนี้ไหมต้องกราฟสีฟ้าผงกหัวขึ้นอย่างนี้ไหม
ที่ประกาศออกมา ใช่ต้อง
อืม
ใช่ไหม
ผงกหัวขึ้นมาจริงๆนะครับ ถึงจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
อืมอืม
ซึ่ง Global Select เนี่ยเขาเน้นหุ้นที่เป็น unique จริงๆ ไม่มีธุรกิจอื่นที่ลอกเลียนแบบ
ค่ะ
ไม่มีธุรกิจของบริษัทอื่นๆที่สามารถลอกเลียนแบบได้นะครับ
อืม
ซึ่ง
อืม
ณตอนนี้เนี่ยยังหาในจีนไม่ค่อยได้อยู่นะครับ แต่ว่า
เพราะว่าจีนเลียนแบบมาตลอด
ใช่
เฮ้ยอุ้ยแรงมาก
ในอนาคต เป็น Copy Grade A
อ่า
นะครับ แต่ตอนนี้เริ่มดีดีอาจจะดีกว่าด้วย
ก๊อปเก่ง
เฮ้ย
ใช่ไหมครับ
จนเขาฉลาดแล้วเนี่ย
ไม่ก๊อปเก่งจนตอนนี้คืออเมริกาต้องก๊อป DeepSeek ไปแล้วนะเออ
<laughs> จริง
มันก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ ก๊อปมาก็ก๊อปกลับ
ก๊อปมาก๊อปกลับไม่โกง
อ่าอ่า
ครับ
อ่าอันนี้คือจีนไปต่อฮะไปต่ออีกประเทศหนึ่งที่สำคัญมากๆใน emerging market เหมือนกันอันดับสองคืออินเดีย
จริง
แต่อินเดียมีไหมอินเดียมีไหม
ถ้าเราดูจากตารางนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอินเดียเนี่ยโหเก็บภาษีนำเข้าจากสินค้าที่นำเข้าจากอเมริกาเนี่ยสูงมาก
ใช่
อืม
เกือบสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยใช่ไหมครับแต่ว่าฝั่งอเมริกาโหเก็บจากอินเดียแค่
อือฮึ
สามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
อือฮึ
ทรัมป์ถ้าถ้าพี่แบงค์เป็นทรัมป์ เอาไงครับ
ก็เรียกโมดิไปคุยที่ห้องทำเนียบขาว
อ่า
เรามาคุยกันหน่อยไหมจะเอายังไงดี
แล้วถ้าเขาตอบว่าไม่คุยอ่ะ
<laughs>
เขาไปกันแล้วเขาไปคุยกันแล้วมารอบนึงคุณไม่ได้อ่านข่าวคุณอ่านไลน์กลุ่มหน่อยดิ
<laughs> อ๋ออ๋อ อ่านทำไมอ่านกราฟก็พอแล้วนี่
โอ้ อ่านแล้วมันเป็นความเสี่ยงไหมว่าทรัมป์จะขึ้นภาษีมีโอกาสไหม
มีแน่นอนครับเขาก็
อือฮึ
ค่ะ
ต้องมีโอกาสที่จะขึ้นภาษีหรือที่เขาเรียกว่า reciprocal tariff ใช่ไหมครับ ก็คือคุณขึ้นมาฉันขึ้นกลับนะ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
ครับก็เป็นการตอบโต้ไป ทีนี้เรามาดูว่าเอ้ยสินค้าอะไรของอินเดีย ถ้าเกิดสมมติว่ากรณีที่เขาไม่เจรจากันเลยนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ยอมซื้ออะไรจากอเมริกาไปเลยเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเราก็คาดไว้ว่าตัวของ
อือฮึ
tariff ที่มีอเมริกามีโอกาสจะขึ้นเนี่ยอย่างเช่นเลยนะครับสินค้ายานะครับพวกยาเนี่ยถือว่าเป็นสินค้า export หลักๆของอินเดียนะนับเป็น
อืม จริง
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยของมูลค่าสินค้าส่งออกของอินเดียทั้งหมดที่ไปอเมริกานะในตารางนี้อาจจะไม่มีเพราะว่าอเมริกาตอนนี้เนี่ยเขาเก็บสินค้านำเข้าพวกนั้นเนี่ย
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ่
อืมเพ
นะครับใน
า
ราะเป็นประโยชน์กับคนในประเทศเขาไง
ขณะ ใช
ถ้าส่มมติโอ๊ยไปโรงพยาบาลคือไม่ได้ตายด้วยโรคนะตายด้วยบิน
จริงอเมริกาแบบแพงมากต้องมีประกันน่ะถึงจะรอด
เออ โอ๊ยผมมองไม่เสี่ยงคุณมิวอันนี้ผมเถียงคุณยังไงอเมริกาก็ไม่ขึ้นหรอกภาษียา
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราดูอินเดียเก็บจากอเมริกา
<laughs>
ศูนย์ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าโอเคเขาอาจจะขึ้นแต่อาจจะขึ้นไม่มากได้
อ่าอ่า อ่าแต่ก็
ค่ะ
นะอาจจะ
มีโอกาสแหละ
ใช่อาจจะไม่กระทบบินมากนะ
เออแต่ไปขึ้นที่
<laughs> โอ
sector อื่นสามสิบเปอร์เซ็นต์แทน
เออก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ใช่แล้วก็เซกอ่าอีกอันถัดมานะครับพวกสินค้าเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับ
อือฮึ ครับ
อืม
machine นะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอันดับ
ค่ะ
top ห้าที่อินเดียเนี่ยส่งออกไปที่อเมริกาเลยนะครับก็
ค่ะ
อือฮึ
มีโอกาสที่จะขึ้นถ้าเกิดพี่แบงก์กับคุณมุกมิกดูนะครับอินเดียเนี่ยเก็บจากอเมริกา
อืม
เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่อเมริกาเก็บแค่
ค่ะ
หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะครับโห
อ
อืม
gap ต้องหกเปอร์เซ็นต์
่า
เลยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นสูงมากตรงสินค้าพวกนี้
จริง
โอเคครับอ่ะ
สุดยอด
สุดท้ายจบแล้วครับให้ฝากหน่อยฝากหน่อยว่าถ้าคุณผู้ชมที่ดูอยู่และอยากสนับสนุนแล้วก็อยากลงทุนไปทั้งโลกเลยรวมถึงตอนเนี้ยกองที่เป็น flagship ที่อยู่ในใจคุณมิวเลยว่าเฮ้ยถ้าซื้อกับบลจ.กสิกรต้องกองนี้นอกจาก K-GSELECT นะแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ได้ครับก็ถ้าเกิดเป็นกอง Core Port นะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยก็จะเป็น K-G Select นะครับแล้วถ้าเกิดเราจะ Satellite ออกไปอยากเป็นหุ้นสหรัฐนะครับก็จะมีกอง K USA นะครับกองเทคโนโลยีหุ้นโลกนะครับก็จะเป็นกอง K G Tech นะครับหรืออย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันไปนะครับเวียดนามนะครับก็เป็น K เวียดนามนะครับอันนี้ก็จะเป็น flagship ของตัวของหุ้นของกองเรานะครับแล้วถ้าเกิดจะเป็นตราสารหนี้นะครับก็อาจจะเป็นตัวของ เค เอส เอฟ Plus นะครับ K-Fix Plus พวกนี้นะครับก็จะเป็นกองที่เน้นคุณภาพตราสารหนี้ที่มีคุณภาพสูงนะครับอ่าแล้วก็สินทรัพย์ทางเลือกนะครับก็จะมีตัวของอสังหาริมทรัพย์นะครับ K Prop I นะครับก็เป็นอีกกองหนึ่งนะครับที่ทำผลตอบแทนได้ค่อนข้างดีนะครับ
อ่ะแล้วนี่คือช่วงสุดท้ายนะครับกับ GUEST PERSPECTIVE ของเรานะวันนี้คุณมิวมาฉายภาพให้เราเห็นนะว่าทั้งโลกเนี่ยมันมีความน่าสนใจแล้วเป็นยังไงบ้าง ผมชอบที่ว่า ความผันผวนน่ะที่มันเกิดขึ้น แต่พอเจอแบบที่ปรึกษาแบบ expert อย่างคุณมิวพอออกมาจากปากของคุณมิวแล้วมันดูทุกอย่างว่าเดี๋ยวก็จะผ่านไป
อืม จริง
เราแบบใช้ชีวิตแบบ cool ๆยาวๆเดี๋ยวมันก็รอดได้คือมันแบบว่ามันอยู่ที่เราเหมือนกันนะว่าอย่าไป
ใช่ ใช่
panic กับเหตุการณ์ทั้งหมด
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาเป็น
เพราะอะไร
investment expert เนี่ยเขามองภาพยาวเนี่ยค่ะใช่ป่ะฉะนั้นภาพสั้นๆเนี่ยอย่าไป
อ่า อือฮึอือฮึ
panic เยอะ
โอเคเหมือนด่าพี่อยู่ใช่ไหม
อืม <laughs> ไม่ก็บอกว่าทำไมเขาถึงสามารถ calm ได้ขนาดนี้เพราะว่าภาพ time frame ที่มองอ่ะมันไม่ได้ต้องตกใจ
โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกอง K G-SELECT นะแล้วก็กองอื่นๆทั้ง
ค่ะ
K เวียดนามทั้ง เค ไอ Prop ขีด I แล้วก็มีตัว
ค่ะ
เค จี Tech โอ้ได้ทั้งหมดเลยจากบลจ.กสิกรกองดีๆทั้งนั้นขอให้ทุกคนสู้กันต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำอยู่ไม่นานแต่พอร์ตเราตอนไปถึงเกษียณเนี่ยยังไงต้องอยู่นานจัดพอร์ตลงทุนกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ